I've been watching you. A la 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 long, a la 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 long, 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 long. Come on. A la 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 long.
สี่ครับสี่ระวัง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 นะครับขวาหนีซ้ายเอาเขาขวาหนีได้ซ้ายเอาได้สี่แล้วนะครับ
But before
องค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี โดยกองการท่องเที่ยวและกีฬาฝ่ายการกีฬา ได้จัดทำโครงการฝึกอบรมผู้นำนันทนาการจังหวัดชลบุรีประจำปี 2558 ในระหว่างวันที่ 27 กุมภาพันธ์ ถึง 1 มีนาคม 2558 จำนวน 3 วัน 2 คืน ณ ศูนย์ฝึกอบรมสวนสัตว์เปิดเขาเขียว อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี โดยมีผู้เข้าร่วมอบรมจำนวน 80 คน ประกอบด้วยบุคลากรทางการศึกษาและบุคลากรจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดชลบุรี
Girl, I want to make you sweat, sweat till you can't sweat no more. And if you cry out, I'm gonna push it, push it, push it some
การฝึกอบรมผู้นำนันทนาการจังหวัดชลบุรีประจำปี 2558 ในวันแรกนั้น ท่านอาจารย์ณรงค์วิชัยรัตน์วิทยากร ได้มีการจัดทำกิจกรรมละลายพฤติกรรม และกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์ เพื่อเสริมสร้างความสนุกสนานเพลิดเพลิน และสร้างความสัมพันธ์อันดี และสร้างความคุ้นเคยต่อผู้เข้าร่วมอบรมและวิทยากรเอง
With a little bit of this and a little bit of that. The lyrics goes on the attack. My tongue gets tied, and that's no lie. I'm looking in your eyes. I'm looking in your big brown eyes. Ooh, girl, and I've got this to say to you. Hey, girl, I want to make you sweat, sweat till you can't sweat no more. And if you cry out, I'm gonna push it some more. Girl, I want to make you sweat, sweat till you can't sweat no more. And if you cry out, I'm gonna push it, push it, push it some more.
ในระหว่างการฝึกอบรมนั้น ผู้เข้ารับการอบรมจะได้เรียนรู้หลักการและวิธีการร้องเพลง เทคนิคและรูปแบบการจัดกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์ และกิจกรรมเข้าจังหวะ อาทิเช่น การตบมือช้าเร็ว จับหู จับตา จับจมูก จับปาก
Long, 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 long. Yeah. Woo, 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 wee. Yeah. I'm looking in your big brown eyes. Ooh, yeah. And I've got this to say to you. Yeah. Girl, I want to make you sweat.
ลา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  เข่ามือข้างมือเข่ามือข้าง เข่า
วิทยากรได้อบรมเกี่ยวกับผู้นำเบ็ดเตล็ด ซึ่งหมายถึงกิจกรรมทางพละศึกษาแขนงหนึ่ง ที่ว่าด้วยการเล่นง่ายๆ เล็กๆ น้อยๆ ไม่ต้องใช้ทักษะมากนัก มีกฎกติกาและข้อบังคับไม่มาก และไม่ยุ่งยากสลับซับซ้อน ทั้งนี้เพื่อให้ผู้เล่นเกิดความสนุกสนาน ไม่น่าเบื่อ และได้ออกกำลังกายเป็นส่วนใหญ่
ติกา จา ติกา ติกาติกา ติกา ติกาติกา ติกา อาวรมาเล่าสู่กันฟัง อยุธยาแต่ก่อนนี้ยัง เป็นทางเมืองของพี่น้อง กระต่าย
สวัสดีครับ ผมอาจารย์ณรงค์วิชัยรัตน์ ตำแหน่งอาจารย์ สอนที่สถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตชลบุรี คณะศิลปศาสตร์ ต้องขอขอบพระคุณทาง องค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีที่ได้จัดโครงการ ในหลักสูตร ผู้นำนันทนาการขั้นพื้นฐานขึ้นให้กับเจ้าหน้าที่ในส่วนงานของ องค์การบริหารส่วนจังหวัดไม่ว่าจะเป็น อบจ.เทศบาลอบต.หรือหน่วยงานอื่นๆที่อยู่ในสังกัด ซึ่ง ในการอบรมครั้งนี้เป็นพื้นฐาน ที่จะเพิ่มทักษะให้กับ นักนันทนาการ และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องของการจัดนันทนาการได้นำความรู้ ในพื้นฐานของนันทนาการทั้ง 11 อย่างของกิจกรรมตามแผนพัฒนานันทนาการแห่งชาติฉบับที่ 2 ได้แจ้งไว้ว่ากิจกรรมนันทนาการนั้นมีทั้งหมด 11 อย่างด้วยกัน ซึ่งทั้งหมดนี้ ผู้นำนันทนาการที่เข้าอบรมก็จะได้รับ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้รับทั้งหมดทั้ง 11 อย่าง แต่ก็ถือว่าเป็นการคุ้มและก็เป็นพื้นฐานสำหรับผู้นำจริงๆ เพราะว่าในการอบรมครั้งนี้นั้นเราจัดอบรม ใช้เวลา 3 วัน 2 คืนด้วยกัน